ที่จะมามาสวนเพราะว่ากับคุณพ่อคุณพ่อมาด้วยแม่ก็มาด้วย ตอนนี้พ่อเข้าไปในสวนแล้วนะ ทุกคน เราก็ไปหาเจ้าปลากันนะ ทีนั้นเราอ่ะต้องเข้าทางนี้นะไอ้เดี๋ยวก่อนนะผิดเดี๋ยวก่อนนะทุกคน
ต้องไปทางไหนจ๊ะ
เราต้องไปทางนี้ เพราะว่าทางเข้า มีมีทางออกด้วย เพราะว่ามันมีสอง มันมีทั้งสองเลย มันมีทั้งสอง ด้วย นะ มีนะด้วย มาด้วย ถ้าเราไม่ถึงเราก็ ไปตรงข้างด้วยนะ อยู่นี่อยู่ที่เดิมแม่ ทุกคน เรา ไปดูกัน
เอาเอาอาหารให้ปลา เอานี่มานี่ก่อน
เดี๋ยวเรา
ไป
ไปก่อนอืม อืม
ไหน โยนไปไกลๆสิ โยนไปตรงกลางได้ไหม โยนไปตรงกลางได้ไหม โยนไปตรงกลางได้ไหม
แม่ตลกก็แม่ หนึ่ง
ไม่ทันไรยุงกัดซะละ หวานอาหารลงพื้นครึ่งหนึ่งให้ปลาครึ่งหนึ่ง ให้ลงบ่อสิ เออ ระวังนะระวังนะจ๊ะ
อุ้ยแต่อาหารมาอีกแล้วแม่